สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังคักครับผม มื้อนี้ก็มาตรวจสอบสภาพอากาศทางภาคอีสานบ้านเฮากันครับว่าอากาศช่วงหน้าหนาวมันสิเป็นจังใดแน่เนาะครับ มาเริ่มกันเลยครับ โดยผมที่อิงจากโมเดล Windy เป็นหลักเนาะครับเพราะว่าโมเดลนี้นี่โอ้สายพยากรณ์อากาศบ้านเฮานี่เอามาใส่กันคักแน่ครับความแม่นยำก็สูงครับเราก็เบิ่งเข้าใจง่ายครับผม ครับจากโมเดลสำหรับมื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ห้าครับเดือนพฤศจิกายนครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับผม สังเกตจากพื้นลมครับผมได้อิงจาก ระบบพื้นลมก่อนนะครับ จากวันที่ห้าฮอดวันที่หกเนาะครับลมทางอีสานบ้านเฮานี่สิเห็นว่าทิศทางลมนี่ บ่ค่อยนิ่งเท่าใดครับ อากาศยังแปรปรวนอยู่ครับผมลมหนาวยังบ่ทันลงมาเนาะครับลมพัดสเปสปาครับบางพื้นที่ก็สิมีฝนตกได้เด้อครับพี่น้องบ้านเฮาต้องระวังนะครับช่วงนี้ก็น่าเก็บเกี่ยวข้าวเนาะครับให้เบิ่งพยากรณ์อากาศดีๆครับ พอหลังจากวันที่เจ็ดเป็นต้นไปครับโอ้สังเกตเบิ่งจากโมเดลนะครับเห็นปืน ของเส้นไอโซบาร์ครับ เส้นไอโซบาร์ซุ้มเส้นเลี่ยงๆอยู่ในคลิปหน่อยครับเริ่มเลี่ยงแถวแตกลงมาจากประเทศจีนหมุนครับค่อยๆขยับขยับนำผ้ามวลอากาศเย็นลงมาน้ำครับลมกันโชกก็แห้งครับ อากาศก็สิเริ่มหนาวขึ้นครับ เบิ่งตามโมเดลเลยเด้อครับพี่น้องป้องไป ยิ่งเงี้ยวจากวันจันทร์ที่แปดครับ ถึงวันเสาร์เลยครับเตรียมตัวรับมือได้ครับพี่น้องบ้านเฮาเตรียมบักนาวเตรียมครีมต่างๆครับครีมทาผิวครับไว้ทากันขาแตกนั่นครับบางคนก็โอ้ลมหนาวมากนี่ ขาแตกหน้าแตกแขนแตกแล่มอายได้ครับด้วยความเป็นห่วงครับผม พอดีเฮามาอิงจากโมเดลอิงจากความกดอากาศได้ครับความกดอากาศก็สิคือดี ปืนสีน้ำตาลครับสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลอ่อนครับสีน้ำตาลอ่อนก็คือปืนความหนาวครับความหนาวเย็นครับ สิพัดลงมาได้ครับ จากภาพครับสิเห็นว่ามวลอากาศเย็นนี่สีน้ำตาลจางๆครับไปถึงเข้มครับ ค่อยๆแผ่ลงมาตามเส้นไอโซบาร์เลยครับ สอดคล้องกับพื้นลมข้างต้นที่ผ่านมาครับจากวันที่ห้าฮอดวันที่หกเนี่ยพฤศจิกายนนี่เห็นว่าความกดอากาศเนี่ยปืนสีน้ำตาลอ่อนนี่หมายถึงความเย็นนะครับก็ยังบ่แผ่ลงมาเท่าใดนะครับอากาศก็เย็นสบายลมอ่อนๆนะครับลมบ่ทันแห้งนะครับในช่วงตอนเช้าๆก็ได้เย็นสบาย ตอนกลางเว้นก็โอ้ยร้อนเหี่ยแตกเหี่ยแตนหมดเลยครับ เบิ่งมาเรื่อยๆครับจนถึงวันที่เจ็ดครับโอ้สังเกตปืนสีน้ำตาลครับ เริ่มขยับลงมาตามภาพเลยเด้อครับพี่น้องเส้นไอโซบาร์ก็โอ้ แตกสวดสวดลงมาครับเริ่มที่ขึ้นครับ ความกดอากาศเลี่ยงตัวยิบย่อยค่อยๆผ่านลงมาจากจีนครับเข้าเวียดนามครับค่อยๆลงมาประเทศลาวครับ แล้วก็เข้าภาคอีสานตอนบนครับเบิ่งตามภาพเลยนะครับพี่น้องบ้านนา มันค่อยๆแผ่ลงมาครับมวลอากาศเย็นนี่ยิ่งยาวไปจนฮอดวันที่สามครับผม ครับผมบัดนี้ก็ มาเบิ่งลมฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ คนมักวาวคือ พวกซุ่มเฮาครับอนุรักษ์วัฒนธรรมเฮาก็คือ แล่นว่าวครับเป็นกีฬาครับ ซุ่มมักแล่นว่าวส่วนมากบ้านเฮาเพิ่นก็สิแล่นช่วง หน้าหนาวครับหน้าเก็บเกี่ยวข้าวครับผมผมก็สิบอกว่าลมมือใดมันสิแห้งบ่แห้งนะครับมือใดที่แล่นสอดแจ้งบ่แจ้ง ครับผมก็มาลองเบิ่งกันได้ครับจังบ้านผมนี่อยู่สารคามเนาะครับบ้านแอดมินนี่ครับ ก็ได้ใช้ภาพพื้นลมของลมอุบลครับเป็นหลักครับผม เบิ่งจากลมอุบลเพราะว่าจังลมมันสิพัดผ่านเข้ามาจากทางอุบลนี่มาฮอดสารคามแล้วแตกลงไปทางโคราชพุ่นครับลม ลมหนาวเนาะครับลมแล่นว่าวเฮา ลงมาทางสารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชยโสธรครับศรีสะเกษหมดเลยครับ พี่น้องซุ้มแลนวาวซุ้มมักวาวหรือมักเล่นวาวน้ำกันครับอิงจากลมอุบลเด้อครับผม สำหรับภาคอีสานตอนล่างเฮา ก็ได้พามาตรวจสอบว่ามือใดลมแห้ง ลมบ่แห้งสอดแจ้งบ่สอดแจ้งจังซี่นะครับ เบิ่งกันเลยนะครับตามภาพครับลมจากเทศบาลนครอุบลราชธานีไทยครับผม ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนครับฮอดวันเสาร์ที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับ เฮาได้แล่นวาวหรือปล่อยวาวขึ้นปะทะลมหนาวเนี่ยสอดแจ้งได้เกือบซุมื้อครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสายมักวาวคือกันเนี่ย มีลมทุกวันเลยครับผมเตรียมรับลมกันครับ ลมแห้งครับครับพี่น้อง ปีกวาวให้แข็งๆครับ ปีกวาวแข็งๆพอดีพอดีครับอย่าอ่อนหลายครับขันซุ้มปีกอ่อนเนี่ยโอ้ย รับลมบ่บ่ไหวได้ครับเพราะว่าลมแห้งลมแห้งระดับ สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถึงสามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม เบิ่งตามภาพค่าลมกันโชกนะครับ ในหน่วยน็อตของแต่ละมือกันเลยครับผม ตั้งแต่ตีหนึ่งจนฮอดเวลายี่สิบสองนาฬิกาครับของแต่ละมือครับผม ว่าช่วงไหนเวลาไหนลมสิแห้งบ่แห้ง ค่าลมที่น้อยที่สูง มากน้อยเพียงใดเนาะครับเฮาเบิ่งเอาครับ ภาพแรกสรุปแถวสารคามร้อยเอ็ดจังหวัดรอบๆนี่โอ้แล่นว่าวสอดแจ้งเลยครับพื้นลมจากอุบลครับ ผมก็เอามาให้พี่น้อง บ่ต้องไปยุ่งยากครับถ้าเบิ่งนำผมเอาก็ได้ครับพี่น้องสายแล่นว่าวครับ ผมนี่เฮ็ดคลิปดูๆครับว่ามื้อใดที่มีลมสอดแจ้งบ่ครับทางสารคาม โอ้ยบ้านผมจากโมเดลแล่นว่าวสอดแจ้งได้ฮอดวันที่สิบสามพุ่นแล้วครับ โอเคครับมาเบิ่ง ลม ทางโคราชกันเบิ่งครับพื้นลมทางโคราชครับผม โอ้จากพื้นลมทางโคราชครับก็จะเริ่มแห้งจากวันที่แปดเป็นต้นไปครับ ทิศทางลมก็ถูกต้องอยู่ครับตามลมหนาว สายแลนวาวเอาวาวออกมาแลนมาเทศกันได้ส่วนที่สอดแจ้งบ่สอดแจ้งนี่เบิ่งตามขาลมเลยครับพี่น้อง ในแต่ละช่วงเวลา มาเบิ่งลมอุดรกันครับทางจังหวัดอุดรครับโอ้อุดรนี่ลมมันแปลกๆเนาะครับ บ่ทราบว่าพี่น้องแถวอุดรนี่ เอฟ ซี แถวอุดรนี่เล่นว่าวบ่ซั่นเด้ เอาว่าวมารับลมหนาวบ่ครับ กันพากันเอาว่าวมารับลมหนาวขอเสียงหน่อยเด้อครับค่าลมวันที่สิบสามนี่โอ้ยังบ่ทันนิ่งครับ จากมื้อนี้จนฮอดวันที่สิบสามนี่ลมบ่นิ่งครับ ลมบ่แห้งเท่าที่ควรเนาะครับโมเดล พื้นลมทั้งพุ่นเพิ่นบอกวางซี่เนาะครับผมก็เว้าตามเพิ่น มาเบิ่งค่าลมจากสกลนครมั้งครับจากภาพสิเห็นว่าลมมาวันที่แปดคือกันครับผม ถ้าพี่น้องมีวาวเอาออกมาวาวมารับลมได้ครับปล่อยวาวขึ้นพระอากาศได้ครับเบิ่งตามภาพเลยเด้อครับผมในแต่ละมือแต่ละช่วงเวลาของแต่ละมือนี่ครับ ว่าลมมันดีเป็นได ครับสรุปตอนท้ายครับ ลมอุบลนี่โอ้สนั่นหวั่นไหวครับแห้งสะใจครับ ปล่อยวาวขึ้นปะทะอากาศได้สบายครับสอดแจ้งหลายมือนะครับครับทีมท้ายครับ ฝากจักหน้อยนะครับ ฝากพี่น้องสายแลนวาวมักวาวนี่ครับ เล่นวาวก็เล่นด้วยความระมัดระวังด้วยครับ บ่ควรไปปล่อยวาวติดทางดำหรือทางเส้นทางเส้นหลักๆครับ เวลาวาว วาวมันลงนี่ครับหลักลงยามมื้อเช้านี่เสียกมันก็ได้ไปพาดถึงถึงหนึ่งอยู่หนทางหารถสัญจรไปมานี่มันสิเฮ็ดให้เกิดอันตรายนะครับ กับซุ่มไปผูกวาวไว้นำข้างทางครับ ผูกวาวไว้ยามข้างทางยามมื้อแลงหาคนขับมอเตอร์ไซค์มามันสิเสียกเสียกวาวนี่ไปเกี่ยวคอซุ่มขี่มอเตอร์ไซค์คนสัญจรไปมาครับผม ก็เล่นวาวกันอย่างระมัดระวังนะเด้อครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับถูกใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมแน่ครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิป ต่อๆไปเนาะครับผม ฝากช่องอีสานบ้านนอกคอกนาไว้แน่เด้อครับในอ้อมอกพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ทั้งหลายครับกราบขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ